สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆกันนะคะ แบบนี้เลยเป็นลายเบสิกนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ เป็นลายที่ประหยัดริบบิ้นแล้วก็สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้ด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะใช้เป็นริบบิ้นตาเพชรเบอร์สองนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ สี่สิบเซนติเมตรค่ะ แบบนี้เลย แล้วให้เพื่อนๆนะคะ ตัดปลายแหลมนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นลงมา สิบเซนติเมตรค่ะ ตรงนี้นะคะ รีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราจะมาขึ้นฐานกันเลยนะคะ โดยเราจะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านสั้นไว้ด้านล่างค่ะ เอาริบบิ้นด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ ด้านสั้นจะอยู่ด้านล่างนะคะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามนะคะ นำริบบิ้นคล้องเส้นที่สองนะคะ เส้นที่สี่นะคะ นำริบบิ้นนะคะ สอดไปที่ห่วงที่หนึ่งนะคะ แบบนี้ แล้วดึงออกมากว้างๆนะคะ ดึงออกมากว้างๆนะคะ แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้ามาในห่วงค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วให้เพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการที่จะใส่เหรียญเลยก็สามารถนำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือจะใส่ในขั้นตอนสุดท้ายก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆพับริบบิ้นนะคะ เส้นยาวด้านล่างนะคะ ขึ้นมาด้านบนค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายมือพับลงมานะคะ แบบนี้ เส้นยาวด้านบนนะคะ พับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนะคะ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ สอดเก็บริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นทั้งสี่เส้นเลยค่ะ สอดนะคะ เส้นสั้นด้านล่างก็สอดเข้าช่องตรงนี้ ริบบิ้นโผล่ด้านบนตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็สอดทั้งสี่เส้นเลยค่ะ ด้านบนก็สอดลงมาด้านล่างนะคะ แบบนี้ ขวามือก็สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้ จากนั้นก็พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมา เราจะมาทำมุมตรงนี้นะคะ มุมกลีบดอกด้านนอกตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย เราก็จะทำแบบง่ายๆเลยนะคะ เราจะเริ่มทำเส้นด้านบนนะคะ ตรงนี้เส้นยาวนะคะ เราจะพับริบบิ้นลงมาลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ พับลงมาแบบนี้ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดช่องด้านหน้าตรงนี้ค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้นะคะ ลักษณะนี้ค่ะ เส้นที่สองนะคะ เส้นนี้เราก็พับริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ ลักษณะนี้นะคะ พับลงมาแบบนี้ แล้วก็สอดช่องด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลย หน้าเส้นของตัวเขาเองนะคะ ตรงนี้ ตรงหน้าเส้นนี้นะคะ เราก็ดึงนะคะ เพื่อนๆก็ดูกลีบเขาให้เท่าๆกันค่ะ เส้นที่สามนะคะ เราก็วนมาเลย ตรงนี้นะคะ เราก็พับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ พับลงมาแบบนี้ แล้วก็สอดนะคะ ใต้เส้นตรงนี้เลย สอดด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็ดึงค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ถ้าเป็นริบบิ้นเนื้ออ่อนเพื่อนๆก็ค่อยๆดึงกลีบเขานะคะ ตรงนี้นะคะ มุมเขาจะหักนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆก็พับริบบิ้นลงมาแบบนี้เลย พับลงมาแบบง่ายๆเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดตรงช่องด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ดึงค่ะ ดึงจัดกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ เพื่อนๆดูกลีบให้เท่ากันเลยนะคะ กลีบตรงนี้นะคะ ดึงให้เท่าๆกันค่ะ พอเราได้กลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะมาทำกลีบด้านในกันเลยนะคะ กลีบด้านในนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราก็จะทำแบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็จะจับริบบิ้นมาซ้อนกันค่ะ เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองนะคะ ทับเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามทับเส้นที่สองนะคะ เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามนะคะ แบบนี้ ริบบิ้นทับกันนะคะ แบบนี้เลย เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ ใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้นะคะ ด้านขวามือ พับริบบิ้นลงมา มือซ้ายช่วยประคองช่วยหมุนนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะพับริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ ให้เพื่อนๆดึงมุมตรงนี้ให้ตึงๆนะคะ เวลา เราทำเกสรจะได้ไม่เด้งนะคะ มุมตรงนี้นะคะ ดึงริบบิ้นให้ตึงๆค่ะ ดึงแน่นๆค่ะ จะหมุนประมาณหนึ่งรอบครึ่งถึงสองรอบนะคะ ให้เพื่อนๆใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆนะคะ ดึงแน่นๆนะคะ ตรงนี้ ดึงตึงๆนะคะ แบบนี้นะคะ หมุนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็กะเอานะคะ ประมาณนี้นะคะ ให้เหลือริบบิ้นไว้ประมาณนี้ค่ะ กะเอานะคะ แล้วก็จะปล่อยริบบิ้นเส้นด้านบนออกมานะคะ ตรงนี้ก็ใช้นิ้วก้อยเกี่ยวนะคะ นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆนะคะ กันริบบิ้นเขาเด้งขึ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ ดึงตึงๆ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้เลย สอดตรงนี้เลยนะคะ ช่องตรงนี้เลย แบบง่ายๆเลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ดึงค่ะ ดึงกลีบเขาลงมานะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะได้กลีบลักษณะนี้ เส้นที่สองนะคะ เราก็ปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ ตรงนี้ก็เกี่ยวไว้นะคะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้เลย สอดนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสอดยากนะคะ ก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดึงนะคะ ช่วยดึงช่วยสอดนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงกลีบค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบกันทีหลังนะคะ เส้นที่สามแล้วก็ปล่อยออกมานะคะ แบบนี้ พับริบบิ้นค่ะ แล้วก็สอดนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ ไล่ดึงกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ ดึงจัดกลีบให้เท่าๆกันเลยแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พอเราจัดกลีบเท่ากันแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ใส่เหรียญไปแล้วนะคะ ก็สามารถตัดตกแต่งตามชอบเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่จะใส่เหรียญที่หลังก็เราจะมาสอดริบบิ้นเส้นยาวค่ะ แบบนี้นะคะ สอดเข้าไปในช่องตรงนี้เลย สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ สอดเส้นยาวทั้งสี่เส้นเลยนะคะแบบนี้นะคะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ ตัดริบบิ้นนะคะ เส้นด้านบนออกเลยนะคะ แบบนี้ตัดให้ชิดเลยนะคะ ตัดออกทั้งสี่เส้นค่ะ เส้นด้านบนนะคะ เราจะเก็บเส้นด้านล่างไว้นะคะ อันนี้สำหรับเพื่อนๆต้องที่ต้องการที่จะใส่เหรียญที่หลังนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ จะใช้กาวสองหน้าแบบบางติดเหรียญก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็สานลายขัดธรรมดาเลยนะคะ แบบนี้เลย สานลายขัดแบบนี้เลยนะคะ ก็ดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับแล้วก็ใช้เทปใสนะคะ ติดนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แบบนี้นะคะ ตัดตกแต่งนะคะ ตรงนี้เลย ด้านหลังเราก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้เลยนะคะ ดอกไม้แบบสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ